ไอ้เอาเอาละ
ได้เล่นได้ทุกคนนะเพราะว่าทุกทุกคนล่ะ
โอเคครับ
ทุกไหมกับ
ครับ
อ่า
วันนี้มาทำไรเนี่ย
อ่า วันนี้ถามว่ามาทำไรวันนี้ก็มาแสดงตน ในฐานะผู้ถูกกล่าวหา ซึ่งผู้สมัครนายกเทศมนตรี อ่าเบอร์ซี่ได้มากล่าวหา ว่าพวกผมอ่ะ ได้นำ อ่า ภาพตัดต่อมาแชร์ใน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 ไลน์กลุ่มเฟซในไลน์กลุ่ม อ่าวันนี้คิดว่า มาแสดงตนกับพนักงานสอบสวนเพื่อไม่ต้องรอให้เขาเหยียก แต่การให้ปากคำมันก็ต้องต้องรออีกรออีกรอให้เขาเหยียก ใช่ไหมครับ และก็ไม่ได้มาแก้แก้ตัวข้อกล่าวหาได้ทั้งสิ้นวันนี้มาทำหน้าที่พลเมืองผมในฐานะอ่า ผู้ถูกกล่าวหาคนที่สาม มาทำหน้าที่พลเมืองให้เสร็จ ในฐานะเราเป็นพลเมืองที่ดีเมื่อถูกถูกกล่าวหาเราก็ต้องมามามายืนยันตนว่าไม่ได้ไปไหนยังอยู่ที่นี่พร้อมที่จะมา
แสดงตัวยืนยันตน
มามาว่ากันตามกระบวนการทางกฎหมายครับ
ในช่วงของคุณเบียร์ผม
อีก็เหมือนกันก็มาแสดงตนก็เนี่ย การที่เขากล่าวหาก็มา รับรู้มา บอกกันยังไม่ได้ไปไหนกันยังอาเซียงเหมือนเดิมเป็นตัวแทนของชาวบ้านเหมือนเดิม ครับ
เบื้องต้นนี้เราถูกกล่าวว่าในในประเด็นในในในข้อ
แบบประเด็นเนี้ยประเด็นกันรูปเหมือนกันก็ห้าเดียวกัน
อืม
อ่าปราบก็ห้าปราบตัดต่อแต่ กับปราบ จริงไปปราบจริงทางนั้นนั่นที่เขา ลงที่เขาแจ้งกันมาครับปราบจริง
อื
ครับ
ม
ได้ปราบนั้นมาจากไหน
ก็มาจากในเฟซต่อต่อนะครับเจต่อต่อ
ที่จะอะไรก็ไม่ไปต้องให้เขาเล่
ส่งต่อส่งกันข้ามในกลุ่มไม่ได้ไม่ได้เจตนาโจมตีได้เพราะเป็นภาพจริง
เจตนาไม่ได้จบใจ
อืม
พอเป็นภาพจริงก็ ก็ต้องต่อต่อไม่เป็นไรครับ
คือไม่รู้ที่มาที่ไปของของปามันนั่นนะ
ไม่รู้ที่มานะครับครับ เห็นอะไรเลยไหมเป็นเป็นภาพจริงแล้วก็โอเคมันก็ไม่ใช่ที่อะไรผมว่านะ
อืม
อ่า พอคนรู้ๆแล้วว่า ที่มาที่ไปกับบันทึก
อืม
ก็ว่ากลัวเอง
วิรัตวิรัตมันคือมั่งมาวันนี้
เหมือนกัน
ครับ
มารายงานตัวให้เสร็จๆแล้วเดินหน้าเสียงบ่ายๆไม่ต้องเสียเวลา
เรามองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่มันเป็นการแข่งขันทางทางการเมืองมั้ย
ผมว่ามันการเมืองอะ
อืม
เพราะว่า แต่ว่าเขาเล่นพิษมาเล่นผม ผมลงสมัครสสอิสระเขาลงนายกมาเล่นของผม
อ๋อ อืม
ผมเจตนาดีผมใส่ว่าสอบตามส่งภาพว่าสอบตามมานี่เคยประมาณ
อืมอืม
มันจะไปได้กัน
อืม
แต่ตอนนั้น
อืม
แต่ก็มาเล่นมาเล่นเอาผมเจ้ย
อืม
ผมไม่ใช่ว่า ไปอันไปโจมตีไม่ว่ามันไม่มีได้ไม่มีแคปชั่นว่าไปโจมตีได้เขา
อ่าต้องให้รู้เรื่องเนี้ยให้รู้
ส่งแต่รูปว่าไอ้ไรนี่
อ่าเปล่า
ถามว่า
จริงๆแล้วภาพนั้นนะพี่วิรัตนะ เป็นคนเอามาส่งในหลายกลุ่มพลังสังคมซึ่งกลุ่มพลังสังคมเนี่ยเป็นกลุ่มที่ผมตั้งขึ้นมาประมาณห้าปีแล้วซึ่งจะมีความหลากหลาย
ไม่ ผม
มีความหลากหลายของกลุ่มคนที่จะเข้าไปอยู่
มีคนพูดเข้ามาในกลุ่ม
แล้วก็พอพอพอพี่วิรัตส่งมาพี่สุยาก็ส่งมา ทีนี้ก็ผมก็เอาไปกดแชร์ต่อไปในกลุ่มเดิมนั่นแหละแล้วก็ใช้คำคอมเมนต์ โดยที่ไม่ได้เอ่ยถึงใครไม่เอ่ยนามถึงใคร และสิ่งสำคัญที่สุดไม่ได้เกี่ยวข้องไปเอ่ยนามผาดพิงผู้สมัครนายกเทศมนตรีที่มาแจ้งความเลย
ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เก็ตได้เลย
อ่า ไม่ได้กล่าวหาผู้สมัครนายกเทศมนตรีด้วยซ้ำไม่ได้กล่าวหาแล้วไม่ได้ใส่ร้าย สิ่งสำคัญที่สุดเราบอกว่าเขาตั้งคำถามมาวันนี้คือใครที่พิรัตบอกใช่ไหมครับ
อืมอืม
อ่า แล้วผมก็ เอาไม่ได้มีที่ผมที่ผมแชร์ไม่ได้เป็นภาพของผู้สมัครนายกนะ ที่ผมแชร์เป็นภาพของอ่า รู้สึกว่าของคุณสุวรสนวลมังซอ
อืม
รองนายก
ซึ่งไปรวมกิจกรรมกับคุณชอพันนิกา ซึ่งผมว่ามันเชื่อมโยงชาวบ้านเขาสงสัยผมว่านี่คืออะไรอ่า นี่คือ ผู้สมัครนายกที่เขามา มามามากล่าวหาเนี่ย เราตั้งข้อสังเกตอะ ว่าทีมบริหารเนี่ย เนี่ยคนกลุ่มนี้ เขาอยู่ในนี้ด้วยหรือ
อืม
ใช่ไหมครับ วันนี้ถ้าผมในฐานะพลเมือง ทำหน้าที่ตรงนั้นตั้งคำถามแทนชาวบ้าน ถ้าสมมติท่านวันหนึ่งเขาได้เป็นนายกเทศมนตรี ผมถามว่าถ้าชาวบ้านตั้งข้อสังเกตและตั้งคำถามเนี่ย แล้วไม่พอกันตั้งเทศบาลนี่ครับ ถูกไหมครับ เมื่อผมทำหน้าที่พลเมืองคุณทำหน้าที่นักการเมืองก็คุณทำไป ผมมีข้อสงสัยผมก็ตั้งคำถาม นี่คือภาพที่
โกงอาทิตย์
ที่ผมเอาไปส่ง
อ่ามา อ่า
ครับ
ไม่ไม่ต้องสู่ทำนะคือว่า
อ่า
โอเคเป็นคดีอยู่มามามาสู่ทำของเราเลย
ไม่มันมีสองปาอีกปา
ไอ้นู้เกี้ยนไอ้นู้ไอ้นู้ไอ้มันนี่ไม่ได้เกี้ยนนี่
มี
อัน
ซึ่งหลังหลังจากผู้กล่าวว่าเขาเขากล่าวว่าเราทั้งสามคนนี้เรามีการได้ได้พูดคุยอะไรกันกันบ้างไหม
มาที่
ก็ไม่ได้คุยเลยครับไม่ได้คุยเลย
ไม่ได้คุยไม่ได้เจอได้กัน
มีโอกาสไหมที่ที่จะมามาพูดคุยกัน
ก็เร็ว
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ
มันแล้วแต่เรื่องเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวของก็เราไม่ได้ เดี๋ยวแต่ก็ว่า
เราป้องกันตัวเองของเรา
แล้วแต่กระบวนการของ
กับ ในกระบวนการ
ครับ
ตำรวจนะนะ
ก็กับอ่ากระบวนการกับ
ครับผม
คือสรุปวันนี้ที่มาคือมา
ก็มาแสดงตนว่าเราอย่างอยู่เราอ่าบริสุทธิ์ว่า
แสดงว่าความบริสุทธิ์นะเรามา
ครับ
แสดง
เรา
ครับ
ความบริสุทธิ์
ตำเรือประชาเราตำเรือประชาชน
ไม่ต้องรอให้ตำรวจออกไม้ลงไม้เรียก
อ่าเรามาแสดงตนแต่เรายังไม่พร้อมที่จะให้ปากคำ
เออตำเรือประชาชนประชาชน
ได้เข้าเราได้เข้าเราก็มาตรงนั้น
เราจะมาอีกครั้งพร้อมกับทนาย ซึ่งจะมาข้อ
มาบอกให้เขารู้ว่าเรา
มาแก้ข้อกล่าวหา ใช่ไหมครับนั่นคือการมาทำหน้าที่ของพวกเรา
ถ้าปล่อยออกไม่เหยียบไม่จับมันก็นักไปเลยเสียเวลาประกันตัวได้แล้ว หลายเรื่อง
ให้กำลังใจนะครับ สู้นะครับให้กำลังใจตอนลงมา
โอเคโอเคโอเค
มาบอลผมเรียกแล้วเหรอ เราเลยครับพี่
สู้ครับพี่สู้ครับ
ความจริงก็คือความจริงนะคะ
สู้ครับให้ดอกไม้กำลังใจความจริงความจริงครับ
สู้ๆนะคะ
สู้นะครับสู้นะครับไปอยู่ไปอยู่ชูป้ายนะครับพี่เขาหน่อยครับ
ความจริงก็คือความจริงค่ะ
ครับครับ
สู้ๆนะคะ
ไปมาถึงภาพหน่อยสู้นะครับ
สู้นะคะ
สู้ครับพี่สู้ครับ ครับ
เฮ้ยลุกสู้ตายเลย
ขอโทษนะครับ สู้สู้วิ่งมาเร็ว
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนที่มาให้กำลังใจในวันนี้ วันนี้พวกเรามาแสดงตนมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ ที่ผู้สมัครนายกเทศมนตรีได้มาแจ้งข้อกล่าวหาวันนี้มาแสดงตนกับพนักงานสอบสวนว่าเราค่อยมาพบใหม่วันที่หนึ่งมาพร้อมกับทนาย วันนี้ก็มาบอกกับพี่น้องว่าเรามาทำหน้าที่พลเมือง มาส่งข่าวมาสื่อสารให้พี่น้องประชาชนทุกคนได้ทราบว่าวันนี้ที่เราทำเราทำเพื่อบ้านเมืองเราไม่ได้ทำเพื่อนักการเมืองพี่น้องครับ ผมไม่ต้องบอกว่าส่งอะไรนะครับเพราะภาพมันบอกมันสื่อสารได้ภาพทุกภาพเป็นการสื่อสารนะเช่นภาพอย่างนี้ ที่ส่งไปในไลน์กลุ่มมันสื่อสารถึงมันบอก ความเป็นภาพมันบอกคำบรรยายได้ วันนี้เราทำเราไม่ได้ทำขึ้นมาเองไม่ได้ตัดต่ออย่างที่ผู้สมัครนายกเทศมนตรีกล่าวหา ภาพนี้ออกมาจากพวกท่านใช่ไหมล่ะ แล้วเราออกมาส่ง มันเป็นภาพไม่ใช่สาธารณะแต่ท่านส่งมาแล้วทำไมเราส่งต่อไม่ได้ใช่ไหมแต่ของเราอนาคตอันยิ่งใหญ่อนาคตพี่น้องประชาชนเราทำเพื่อพี่น้องประชาชนทุกคนเราทำหน้าที่พลเมืองที่ดีของบ้านเมืองพี่น้องครับ โอเคขอบคุณมากทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ